ครับผมสวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY ครับผม นะครับวันนี้มาหาเลาะโคกเลาะภูนะครับ หาเลาะเบิงหน่อไม้ไฟนะครับ ซึ่ง ฝนตกมาสองรอบแล้วนะครับผม ไฟไหม้ป่ากระโดนเตือแล้วนะครับ ก็บ่ได้มีโอกาส มาหาอยู่หากินนะครับมาหาหน่อไม้ไฟจักเทื่อนะครับผม เทื่อนี้ก็ถือว่าเป็นเทื่อแรกนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับว่ามันจะมีหน่อยมีหลายปานใดครับผม สภาพพื้นที่นะครับในการหาอยู่หากินมื้อนี้ครับ หน่อไม้ไฟนะครับผมบ่ได้มาเบิ่งโดนเติบแล้วนะครับค่อนข้างที่จะยาวแล้วนะครับผม ตรงที่เป็นแหนงก็เริ่มแหนงยาวแล้วเลย พอได้หาอยู่หากินอยู่นะครับ หน่อไม้ไฟนะครับ ช่วงที่ฝนยังบ่ทัน ตกดูตกบ่อยนะครับ ฝนแถวบ้านผมตกสองรอบแล้วนะครับ ไฟไหม้ป่าก็ไหม้ไปโดนเติบแล้วนะครับ เอาไฟก็เริ่มโป่งนะครับ โป่งจนยาว <laughs> นี่ครับ โอ้ครับมีแหนงหลายอยู่นะครับ แกงน้อยแกงแซ่บนะครับ เอาไม่ช่วง แล้งนะครับ ช่วงแล้งอยู่นะครับ ฝนก็ตกใส่เทือสองเทือแล้วนะครับ นี่น้อยอยู่นะครับผม ปอกแกงครับแซ่บนะครับนี่คือหน่อไม้ไฟนะครับแถวนี้จะเป็นหน่อไม้ไร่นะครับเป็นป่าไร่ ป่าหน่อไม้ไร่นะครับก็จะ มี แหนงเป็นไหลนะครับ จะลุ้นกันไปเลยครับผม แหนงงามนะครับ ตัวนี้เกิดออกมาเง่านะครับก็จะหาเอาเต้นแหนงใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ไปปอกเอาส่วนที่อ่อนนะครับไปแกง ทุบเป๊ะๆนะครับใส่น้ำยานางใส่ข้าวเบือ นะครับแซ่บๆครับผม หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับตามสไตล์ของอีสานบ้านป่าคือเก่าแล้วครับ เป็นแหนงอยู่นะครับส่วนที่เป็นแหนง ก็จะเสียงดังนิดนึงนะครับเพราะว่า แถวนี้เพิ่นเฮ็ดไร่นะครับเพิ่นมาเพิ่นมาไถไร่ใส่อ้อยนะครับ ไถไร่ปลูกอ้อยปลูกมัน ก็จะมีเสียงรถไถดังแน่นะครับก็คงจะบ่ว่ากันครับผม นี่ครับงามๆครับ หาไปเรื่อยครับ แหนงใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่ใหญ่พอประมาณ <laughs> สำหรับหน่อไม้ไฟนะครับจะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เลยปอกแกงนะครับผม มีส่วนที่เป็นนอนะครับ เป็นนอเป็นแหนง ไม่ได้หาอยู่หากินนะครับ อย่างน้อยๆก็เอานะครับผม ปอกแบบนี้นะครับปอกแกงครับแซ่บครับ หาเลือกเอาแต่ นอที่พ่อได้นะครับผมพ่อจะปอกได้นะครับ มันเป็นแหนงนะครับ เป็นแหนงงามอยู่นะครับผม นี่พ่อให้เก็บไปเรื่อยอยู่นะครับ นี่เก็บไปเรื่อยนะครับหาเลี่ยมมอเตอร์ นอแต่แนวงามนะครับ ก็ได้ไปแกงนะครับ กำลังแตกขึ้นมานะครับ หอมงามนะครับ นี่ให้ได้รุ่นไปเรื่อยอยู่นะครับผม นอนหนึ่งครับ ทางด้านบนนะครับเป็นแหนงนะครับผม นี่เป็นแหนงนะครับ ถือว่าแหนงไงแหนงงามอยู่นะครับผม นี่เป็นแหนงครับ หน่อไม้ไฟนะครับผม นี่ก็เป็นแหนงครับ เป็นแหนงแง่งามนะครับผม นี่ให้ได้เก็บไปเรื่อยครับ แหนงอีกแล้วครับผม งามนะครับ หาเขาเงาๆเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะไปปอกกับส่วนอ่อนได้นะครับ มีหลายอยู่นะครับสำหรับหน่อไม้ไฟป่านี่นะครับผม แหนงแง่แหนงงามนะครับ ด้านบนนี้ครับ บอกเลยนะครับว่า หน่อไม้ไฟแบบนี้นะครับแกงแซ่บหลายนะครับผม ผู้ใดบ่เคยกินต้องลองนะครับผม ค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็มีนะครับ สั้นอยู่ก็มีนะครับ แล้วก็เลือกเอาหน่อที่จะไปปอกได้ไปกินได้นะครับ เลือกสรรเลือกหาเอานะครับผมเพราะว่าปลานี่ก็ถือว่าปลาใหญ่เติบนะครับ ส่วนนี้เป็นแหนงนะครับ แหนงงามนะครับ เนี่ยรุ่นไปเรื่อยครับผม เนี่ยเบื้องกอหน้านะครับ กอหน้าก็มีนะครับผม นี่พอให้ได้เก็บได้อยู่ ได้หากินนะครับผม นี่ไม่ใช่แนวเง่านะครับ เง่าก็เอาตามเง่านะครับผม เพราะว่า สามารถที่จะไป คัดเอาส่วนที่มันอ่อนได้อยู่นะครับ แหงเง่านะครับเกิดแสดงว่าเกิดโดนเสิร์ฟแล้วนะครับผม ก็บ่ได้มาจากเทื่อนะครับเนื่องจากว่า ติดภาระหน้าที่การงานแล้วก็บ่คิดว่ามันจะเกิดเร็วปานนี้นะครับผม เห็นพี่น้องทางเรียนลงคลิปหน่อไม้ไฟ ก็เลยคิดว่าทางบ้านของกันนาที่มีกัน เลยลองมาเบิ่งนะครับปรากฏว่าเง่าคักนะ เกิดโดนเสิร์ฟแล้วนะครับผม เอาลุ้นไปเรื่อยนะครับ มีมีแมงแข้งพร้อมนะครับ โอ้ แมงแข้งเลยครับผม แมงแข้งหรือไม่ก็บ่มั่นใจ อ่ะนี่ครับผม ทางที่จะเง่านะครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดนะครับผม เมื่อเบิ่งก็เห็นเง่าแล้วนะครับแต่ว่ากับ พอได้เล่มพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะเง่าเขาก็ เอาไปเอาเง่าแล้วก็ไปตัดเอาส่วนที่อ่อนๆนะครับเอาไปต้มไปแกงครับ นี่นะครับน้อยแง้มก้ามนะครับ หน่อไม้ไฟนะครับ คันทอดหน้าฝนมากก็จะเป็นหน่อใหญ่นะครับแถวนี้หลายนะครับผม นี่ก็จะได้ส้นไปนะครับ เกิดเน่า อ่าอันนี้คือส่วนที่เกิดมาแรกๆนะครับ พูดว่าบริมาเบิ่งจักเทื่อนะครับยาวเบิดนะครับผม แล้วก็พ่อได้อยู่ได้กินนะครับ หาไปเรื่อยนะครับ หนอมงามนะครับ ก็นอยาว ดึงเอานะครับผม พอได้อยู่นะครับ นอยาว ก็ขอส่วนที่อ่อนนะครับพอได้อยู่ได้กินนะครับ แสดงว่าเกิดโดนเติบ เกิดโดนแล้วนะครับสำหรับหน่อไม้ไฟป่านี่นะครับ ซึ่งผมก็ บ่ได้มาเบิ่งจ้าเทื่อนะครับ พอมาถึงก็โอ้ ยาวเบิดนะครับผมคันมาในช่วงที่กำลังเกิดใหม่ๆคือสิได้ไป นอนสันน้ำงามนะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับนอยาวก็ ไปปอกกินได้คือเก่านะครับ ส่วนหนึ่งก็กำลังโผล่ก็มีนะครับผม มาหลายๆรุ่นนะครับ งานนี้นะอีก หน่องามนะครับผม กำลังโผล่ขึ้นมา แล้วก็ หน่อยาวนะครับ หน่อยาวก็เอา ครับผม ดึงกันไปเรื่อยนะครับ หน่อยาวนะครับ นี่ให้เก็บไปรุ่นไปเรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างที่จะยาวเบิดแล้วนะ หน่อไม้ไฟนะครับ กินปีละครั้ง ครับกันฝนมากก็จะเป็นหน่อไม้ใหญ่ขึ้นนะครับเป็นหน่อใหญ่ขึ้น หาอยู่หากินง่ายนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ หาเก็บแหนงเก็บน้อยๆกินก่อนนะครับ ซึ่งชาวบ้านผมเอิ้นว่าหน่อไม้ไฟ ก็ถือว่าเกิดหลายอยู่นะครับไฟเนี่ย เนี่ยครับเอาไปปอก ทุบแกงนะครับ แซ่บหลายครับผม ครับผมนี่คือ หน่อไม้ไฟนะครับที่ ผมไปหามานะครับก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่นะครับ ปอกออกก็จะได้แกงใหญ่นะครับผม ครับหน่อกับบ่ใหญ่เป็นหน่อเป็นแหนงนะครับ นี่คือหน่อไม้ไฟนะครับที่พ่อหาอยู่หากินได้ ในช่วงที่ หน้าแล้งนะครับคือคือเกิดช่วงหน้าแล้งนะครับเป็นหน่อไม้ที่ ถูกไฟไหม้นะครับไหม้ต้นไฟไหม้ป่ามานะครับแล้วก็มีฝนตกใส่ ก็จะเกิดนะครับเพิ่นเอิ้นหน่อไม้ไฟนะครับแต่บ้านผม แหนงน้อยน้อยน้อยนะครับหลายผู้หลายคนอาจจะบอกว่าขึ้นแหนงน้อยกินได้อยู่บ่ซั่นนะครับกินได้ครับผม ปอกออกนะครับทุบแกงแซ่บนะครับ เป็นวิธีการหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับตามสไตล์ของ ESAN BANPA STORY ครับผมขอบคุณทุกการติดตามรับชมรายการขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์นะครับฝากเป็นกำลังแรงใจกันแล้วกันนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีกันสุขสุขคน บ่เจ็บบ่จน เงินทองเตรียมถุงเตรียมทาไปแล้วสวัสดีครับ